มีว่าหืมไปนั่น
ยังนะฮะมาอีกหนึ่งเจ้าพ่อนักบู๊ดีกว่าครับ ช่วงนี้แฟนๆเนี่ยกำลัง in love กับเสือมืดกับวิชุดากันอยู่นะฮะลุ้นว่าเอ๊ะจะรักจะแง่งอน หรือว่าความลับจะเปิดเผยอย่างไรนะฮะวันนี้ผมมีภาพความน่ารักสารพัดเสือมาให้ชมกันครับ บุกป่าฝ่าดงอย่างเดียวคงไม่พอนะฮะต้องพิสูจน์ความรักกันซะแล้วครับ คุณตู่ปิยวดีก็เลยขอจัดเต็มให้แฟนๆเนี่ยได้ลุ้นเอาใจช่วยกันมากขึ้น พร้อมเพิ่มความยากกับฉากหวาดเสียวของสาวมิวลักษณ์นารายที่ต้องกรี๊ดสุดเสียงครับ เพื่อให้เสือมืดพี่ป๋อเนี่ยได้โชว์มาดแมนเป็นฮีโร่ช่วยสาวน้อยสุดที่รักจากวายร้ายลูกน้องไปแตกแถวของเสือสอนพี่จอห์นบราโวแต่งานนี้นะครับเป็นฉากบู๊ที่เข้าขั้นซุปเปอร์หินซะแล้ว เพราะว่าสองหนุ่มต้องเจอพื้นหินขรุขระริมลำธารเข้าเต็มๆนะฮะฉากนี้คิวบู๊ปกติเนี่ยชิลสุดๆสำหรับนักบู๊ระดับนี้ แต่ก็พลาดสะดุดหินเจ็บตัวไปละคนละหลายหนนะฮะแหมพี่ป๋อเนี่ยเขาเสียเหงื่อ ทุ่มทุนสุดตัวแถมแอบเผยใจให้เห็นขนาดนี้แล้ว แต่ว่าจะสมหวัง happy ending หรือเปล่าก็ต้องติดตามลุ้นในละครแล้วครับ
ไม่ไม่ไม่
แต่ก็ต้องบอกฮะซีนนี้มันยากเหมือนกันครับเพราะว่าเป็นซีนที่มันลื่นนะฮะแล้วก็ตรงนี้มันจะค่อนข้างหินเยอะมันก็เลย
ใช่ใช่เจ็บเจ็บ
เหมือนกับว่าเจ็บเมื่อกี้ข้อเท้าพลิกไปนิดนึงแต่ดีไม่เป็นอะไรมาก
อืม ค่ะ
แต่น้องมิวสบาย
สบายนั่งดูนั่งดู
กรี๊ดอย่างเดียว ใช่ครับเขาเขาเข้าใจจริงๆว่าตัวเองอะเฮ้ยจริงๆเขาก็
<laughs> ก็แคร์วิชุดาเหมือนกันอะไรอย่างงี้
แอบชอบนางเอก ใช่แล้ววิชิดาก็ได้เห็นด้วย
ใช่ฝากละครเรื่องวนาลีไว้ด้วยค่ะฉากนี้ก็เป็นฉากที่น่าติดตามอีกฉากหนึ่งนะคะ
เสือสอนจอห์นบราโวนะฮะในเรื่องตะวันเดือดก็ชื่อสอนเหมือนกันอีก
จริงเหรอเป็นอะไรกับชื่อนี้เนี่ย
เยอะไปหมดนะฮะก็ติดตามกันทุกคืนวันจันทร์อังคารสองทุ่มครึ่งนะครับกับเรื่องนี้ตามหาเสือมืดกันได้อืม
ไปหาสมมติกันต่อไป